สวัสดีครับ วันนี้ผมโจคนเดิมนะครับ เราจะมาดูความแตกต่างของเครื่องหาน้ำนะครับ วันนี้เครื่องหาน้ำมา เพิ่งถึงไทยนะฮะ สั่งมา3ตัว เรามาดูตัวแรกก่อนนะครับ เรามาดูตัวแรกคือแฟลช ไม่มีไม้นะครับ วันนี้ไม่มีไม้แล้วก็ เจ็บคอนะครับพอดีไม่ค่อยสบายนิดหน่อย วันนี้เรามาดูตัวแรกนะครับ เป็นแฟลช แต่ละยี่ห้อความแตกต่างนะครับ การใช้งานจะไม่เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวใหม่ของ iDo นะครับ ADMT SX นะครับเนี่ยความแตกต่างจะไม่เหมือนกัน เรามาดูเจ้าแฟลชก่อนเลยนะครับเขาให้อะไรมาบ้าง นะครับ แฟลชนะครับ เขาก็ให้มามี สายหิ้วนะครับ สายชาร์จนะครับผม ที่ชาร์จแบต แล้วก็ เสาเสียบบลูทูธ ตัวนี้นะครับจะใช้งานง่าย เสียงไม่ค่อยได้ยินนะครับ เพราะว่า จูหาไมค์ไม่มีนะครับ สั่งไมค์แล้ว ตัวนี้จะใช้งานง่ายนะครับ จะเป็น คล้ายๆก้างปลา เสียบลงไปที่ดินปักคือไปคนเดียวได้เลยนะฮะ เนี่ยครับ ตัวนี้เขาเรียกแฟลช300นะครับ หาน้ำได้300เมตร คือ ตัวนี้เรายังไม่ได้ตั้งไฟล์ยังไม่ได้ตั้งโปรแกรมยังไม่ได้ตั้งหานะครับ มันก็เลยยังไม่มีเช็คไฟล์ให้เราเลือกที่จะเปิดเข้าไปดูไฟล์นะฮะ เนี่ยครับโจยังไม่ได้หาถ้าหาแล้วจะสามารถเปิดดูกราฟดูไฟล์ แล้วก็ให้พี่ๆช่างเจาะได้ดูกันได้นะฮะ แต่มันยังไม่ได้หา เดี๋ยวนะ เราดูหน้าตาคร่าวๆครับ ใช้ไม่ยากครับตัวนี้ใช้ไม่ยากใช้ง่ายมาก คือเอาสายเสียบเนี่ยฮะสายเสียบข้างบน สายเสียบตัวนี้ นะฮะสายเสียบเข้าไปปุ๊บ แล้วมาเสียบกับเสา บลูทูธเรานะฮะ แล้วก็ปักลงดินได้เลยฮะปักลงดินได้เลย เนี่ยครับคือปักอย่างนี้ได้เลยปักไปเรื่อยทีละเมตรทีละเมตรทีละเมตรครับผม ลายเนม เสื้อยักษ์ <coughs> ไม่ใกล้หน่อยครับกล้อง นะฮะ อันนี้เราจะมาลองตั้งค่านะฮะเอาชื่อโจ 222 line name Ashley S d เอาเป็นโจ 222 point ที่หนึ่งเราไม่ต้องตั้งอะไรเลยนะฮะ enter เข้าไปปึ้ง ตัวนี้ใช้งานง่ายครับ ไม่ต้องมี Wi-Fi ไม่ต้องมี อะไรเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตเลย แต่ถ้าเราจะเปิดกราฟ 3D นะฮะ เราจะเปิดกราฟ 3D เราต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะฮะ ตัวนี้เราต้องใช้ Wi-Fi อย่างผมตั้งค่ามาหน้านี้แหละฮะ เริ่มที่ถ้าเริ่มที่จะ reset ค้นหาน้ำก็กดไอตัวสีฟ้านะฮะ พอครบ 10 จุดปุ๊บ เราก็จะมาดูรอยหักท้องช้าง ตัวนี้จะบอกเส้นกราฟท้องช้างนะครับ ถ้าจะมาดู3D เราก็กดมาที่ดาวนะฮะ ก็จะขึ้น 3D ไอตัวนี้ความแตกต่างของ ADMT เนี่ยฮะ ความแตกต่างของรุ่นนี้ ความแตกต่างของรุ่นนี้คือ ไอตัวนี้มันขึ้นมาเป็น 3D ถามว่ากราฟมันมีไหมกราฟมันก็มี แต่เราไม่เคยไปเปิดดูเลยนะฮะ กราฟแล้วก็ตัวเลขมันก็มีนะครับผม คือวันนี้คือโจจะไม่ได้มาแบบมาอธิบายว่าการใช้งานเป็นยังไงอะไรเป็นยังไง คือเรามาให้ดูความแตกต่าง ของเครื่องหาน้ำของตัวนี้ ว่ามันใช้งานแตกต่างกันยังไง เพราะว่าลูกค้าถามมาเยอะนะฮะว่าเฮ้ยไอตัวนี้ทำไมแพงไอตัวนี้ทำไมถูก ไอตัวรุ่นเก่าทำไมถูกนะฮะรุ่นเก่าคือเราจะอธิบายบอกกับลูกค้าว่า ความสะดวกสบายนะฮะเราไม่ต้องไปเชื่อมต่อที่ แอปพลิเคชันนะฮะ เราสามารถเปิดดูในเครื่องได้เลย แต่เรามาดูตัวนี้ก่อน หน้าตาก็แบบนี้นะฮะการใช้งาน เดี๋ยวเราค่อยมาสอนกันทีหลังนะฮะเฮีย ตัวนี้มันสามารถตั้งค่าได้ เดี๋ยวนะ100 เมตร200 เมตร300 เมตรนี่ ตัวนี้สามารถตั้งค่าได้ จะเอา100 เมตรก็ได้200 เมตรก็ได้300 เมตรก็ได้ เห็นช่างหลาย ๆ คนใช้อยู่นะฮะตัวนี้ แป๊บนึง ปึ้ง อันนี้โจออกเลยนะ โจปิดเลย มันก็มี อุปกรณ์ไม่เยอะครับ อุปกรณ์ไม่เยอะ แล้วก็ จะมีเสาอากาศ วันนี้เสียงจะแหบๆหน่อยนะครับ พอดีไม่ค่อยสบาย นี่ สามารถไปคนเดียวได้นะฮะ ปึ๊บ ก็หิ้วสายไปเลยนี่ครับ หิ้วสายไปแล้วก็เอาเสาเสียบไปทีละเมตรทีละเมตรไล่ไป10 เมตร20 เมตรก็ว่าไปนะครับ ตัวนี้ แฟต ชื่อว่าแฟต300นะครับ ถ้าใครจะสั่งโจเรียกว่าแฟตนะฮะมีแฟต300แฟต500แฟต800นะครับ ตัวนี้ ใช่ reset ได้ถึง800 เมตรนะฮะคือตัวนี้ถ้าจะส่งซ่อมกับโจส่งซ่อมได้นะฮะโจซ่อมได้ จะอัปเดตภาษา จะ ตัวนี้โจสามารถซ่อมได้ ตัวเดียว ตัวนี้โจ ยังซ่อมไม่เป็น แต่ซ่อมตัวนี้ซ่อมได้ครับผม ใครมีปัญหาเรื่องเครื่องหาน้ำปรึกษาได้เลยนะครับ ต่อไป นี่ เรามาดู เขาเรียกอะไรนะครับไอดู ADMT 300 SX นะฮะตัวนี้ เปิดก่อน กล้องมาทางนี้หน่อยครับ เราจะเปิดหน้าตาเดี๋ยวเราดูอุปกรณ์ก่อนก็จะมีสาย นะ เขาให้มานะครับก็มีตัวเครื่อง สายเหมือนเดิมนะครับวัดระยะห่าง10 เมตร 20 เมตรเหมือนเดิม เสาเสียบนะครับ อันนี้สาย USB ที่ชาร์จแบตแล้วก็สายหิ้วนะครับแล้วก็ กระบอก บ้องข้าวหลาม กระบอกบ้องข้าวหลาม ไอตัวนี้ มันเป็นอิเล็กกับอะไรนะ เดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อนผมจำไม่ได้ ตัวนี้ผมยังไม่เก่งนะครับบอกตรงแต่ผมมีอาจารย์ที่สอนอาจารย์จาก นักธรณีฟิสิกส์นะครับสอนการใช้งานผมมีแน่นอนนะครับ คู่มือก็จะเป็นประมาณนี้ ฮะ ไปใกล้หน่อยครับ คู่มือเนี่ยครับเขาก็จะบอกเลยนะฮะไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวผมแปลเป็นไทยให้ คู่มือ เขาจะบอกตั้งแต่หน้าแรกเลยว่า เนี่ยครับ เปิดเครื่องมาปุ๊บ อย่าหมุนอย่าหมุน เปิดเครื่องมาปุ๊บเข้าตรงไหน ตัวไหนวัดยังไงดูกราฟยังไงเปลี่ยนเป็นกราฟ 2D ยังไง 3D ยังไงนะฮะมันก็จะมีบอกเลยนะครับผม ตัวนี้ส่วนใหญ่จะอ่าน 2D แล้วก็ 3D นะฮะ ไม่ค่อยมีใครไปอ่านกราฟเลยตัวนี้ เรามาดูหน้าตามันครับ มันต่างจากรุ่นเก่ายังไง มันต่างคือมันมีหูจับแล้วก็คือมีแอปพลิเคชันในตัวเลยมีหน้าจอในตัวนะฮะคือหนึ่ง ใช้งานง่าย เราจะ เข้าไปตั้งค่านะครับคือเอาโจเอาไว้อธิบายสำหรับลูกค้าที่เอาเครื่องไปดีกว่านะครับเพราะว่ากลัวจะไม่มีเวลาน่าจะพี่ๆน่าจะเจาะน้ำกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะรำคาญโจเปล่าๆนะฮะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นช่างเจาะนะครับคนทั่วไปก็สามารถซื้อไป หาน้ำได้นะครับซื้อไปรีซิต คือเขาเรียกอะไร ไปทำเป็นอาชีพเสริมได้แต่ทีนี้ ต้องศึกษาคือต้องเรียนรู้ก่อนว่าการใช้งานเป็นยังไงนะฮะบางคนเอาไปแล้วใช้งานไม่ได้คือโอ้กูซื้อมาก็แพงใช้งานไม่ได้ก็คือบางที่นะบางที่คือผมไม่รู้ว่านำเข้ามาแล้วไม่มีการสอนไม่มีการเทรนงานหรืออย่างแต่อย่างใดนะฮะแต่ที่นี่คือ สอนได้เท่าที่สอนนะฮะบอกตรงคือ ผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องทางธรณีฟิสิกส์มากเท่าไหร่แต่เราก็สามารถสอนกันได้นะครับ เรามาดู เวลาเราเข้าตัวนี้นะฮะ มันต้องใช้ Wi-Fi นะครับเราก็เข้าไปที่ Setting นะฮะ Setting เห็นไหมมีภาษาจีนเล็กน้อย Wi-Fi Wi-Fi แล้วเนี่ย Wi-Fi ก็จะขึ้นเราก็เชื่อมต่อ Wi-Fi เพื่อที่จะใช้งานครั้งแรกนะครับใช้งานครั้งแรกคือต้องใช้ Wi-Fi ก่อนนะฮะแล้วครั้งต่อไป ไม่ต้องใช้นะฮะ ไอตัวนี้หน้านี้ผมเข้าไม่ได้เลยเพราะว่าผมไม่ได้เชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็มันต้องรันเลขโทรศัพท์โมบาย มันให้รันเลขมือถือ นะ mobile phone หรือ Account นะฮะ ใครมี Account ก็เข้า Account ของตัวเองที่เราเคยใช้เครื่องรุ่นเก่า เครื่องรุ่นเก่าก็คือตัวนี้นะ กล้องลอยอยู่นี่ครับ ลอยอยู่นั่น สักครู่นะครับแป๊บหนึ่ง ฮะ ตัวนี้เป็นiDo ADMT 300S นะครับ คือตัวนี้เป็นเครื่องรุ่นเก่าเมื่อ ต้นปีที่แล้วคือ ในไทยได้จำหน่ายเยอะมากนะฮะตัวนี้ บริษัทเดียวกันนะฮะต่างกันแค่ รูปลักษณ์ภายนอก แล้วก็การใช้งานคือตัวนี้สะดวกกว่าคืออะไรไม่ต้องเชื่อมต่อเข้าระบบมือถือนะฮะไม่ต้องเชื่อมต่อเข้าระบบ Android ระบบมือถือแต่ตัวนี้ เราหาน้ำครบแล้ว เรา ไฟล์เรา1 ถึง 5เนี่ยคือเราหาไว้แล้วไฟล์ที่1ถึงไฟล์ที่5เราต้องกลับไปเปิดดูที่มือถือนะฮะ เปิดดูที่มือถือถึงเราจะดูกราฟได้นะครับตัวนี้นะมันต้องลิงก์คู่กับมือถือนะครับ มันเป็นรุ่นเก่า ราคาไม่แพงครับตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 45,000 นะฮะตัวนี้นะครับ ตัวนี้สอบถามราคาเข้ามาได้ครับโจขายไม่แพงหรอกคุ้มตรงที่ว่า ขายแล้ว เราสอนเราบอกลูกค้าหมดทุกเปลือกหมดเปลือกเลยฮะตัวนี้ผมบอกหมดเปลือกเลยนะครับ ถ้าถามผมว่ารุ่นใหม่กับรุ่นเก่าแตกต่างกันยังไง การใช้งานไม่แตกต่างนะครับการใช้งานเหมือนเดิม เหมือนเดิม ต่างกันแค่เนี่ยครับ มีบ้องข้าวหลามมานะต่างกันแค่มีบ้องข้าวหลามมา แล้วก็ หูจับที่ดูแบบ สวยรูปลักษณ์ที่ดูสวยนะครับเครื่องหาน้ำตัวนี้ การหาน้ำที่ดีนะครับโจบอกก่อนเลย โจใช้มาไม่รู้ว่า 4-5 ตัวแล้วเครื่องหาน้ำ dowsing ก่อนอันดับแรกคือ dowsing ก่อนเชื่อสมัยคุณปู่โบราณโบราณก่อนดีสุดครับคือ dowsing นะฮะ dowsing ก่อนแล้วก็เอาไอ้ตัวเนี้ย หาน้ำตามหลังนะครับผม ตัวนี้แบตเตอรี่อ่ะเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องแบตเตอรี่ตัวนี้ก่อนตัวนี้เป็นแบตเตอรี่แยก แต่รุ่นเก่า ขอโทษนะครับที่รัดไปทั่วมั่วตัวเลย ตัวนี้รุ่นเก่าแบตเตอรี่แกะยากมากฮะตอนนี้แกะง่ายครับ นี่มาใกล้ๆหน่อยครับ ตัวนี้สามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้นะครับสมมุติว่าเราเนี่ยอยากได้แบตเพิ่ม คือสั่งแต่แบตมาก็ได้แล้วก็ เอาแบตสำรองไป2ก้อนสมมติขึ้นเขานะฮะสมมติขึ้นเขาแบบโอ้ไม่มีที่ชาร์จแบตอย่างเงี้ยครับแต่แบตอยู่ได้นานตัวนี้เปอร์เซ็นต์มัน1 ชั่วโมงต่อ 10% ประมาณนี้ฮะ1 ชั่วโมงไม่น่าจะเยอะน่าจะเยอะกว่านั้นครับ ผมจำไม่ได้จริงๆต้องขอโทษนะครับเพราะใช้ได้แป๊บเดียวนะครับใช้ได้แป๊บเดียวก็ส่งให้ เซเลบวงการน้ำบาดาลนะครับอย่าง พี่เอ็ก ไปใช้ก่อน เอา อันนี้มันเข้าไม่ได้เพราะว่ามันต้องเข้า account กับ mobile phone คือผมจะต้องเข้าของลูกค้านะครับ ดีคือดีสุดคือเข้าของลูกค้า วันนี้นะครับ โจก็ได้มาพูดเรื่องเครื่องหาน้ำ2ตัว คือตัวนี้ จะเสียงดังหน่อยนะครับไมค์ก็ไม่มีเพราะว่า ไมค์สั่งแล้ว เสียงดังคือเสียงรบกวนรอบนอกนะครับ ตัวนี้คือแฟลช แฟลช300คือสามารถใช้งานคนเดียวได้นะครับ ไปคนเดียวได้นะครับไม่ต้องใช้ Wi-Fi ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับไปปุ๊บเสียบปลั๊กเสียบปลั๊กเสียบปลั๊กครั้งละเมตรได้เลยนะฮะตัวนี้สามารถอ่านกราฟนะครับกราฟลายเส้น เขาเรียกอะไรทางธรณีฟิสิกส์นะครับแล้วก็ดูตัวเลขได้กราฟ 3D ดูได้นะครับแต่กราฟ 3D เราต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก่อนนะครับถึงจะเปิดดูได้ ส่วนตัวนี้ ถามว่าไปคนเดียวได้ไหมก็ไปคนเดียวได้ฮะ แต่ต้องใช้บ้องข้าวหลามนี่ไปคนเดียวนี่หนักฮะ ถ้า ไปสองคนก็ต้องใช้เขาเรียกอะไรสายวัดนะครับผมสายวัด <coughs> สายวัดที่ใช้อิเล็ก น่าจะอิเล็กแหละผมก็จำไม่ค่อยได้เดี๋ยว นี่หน้าตาของเครื่องรุ่นเก่า เห็นไหม มันก็ไม่แตกต่างอะไรกันเยอะแค่แอปพลิเคชันในมือถือเดี๋ยวผมเปิดแอปพลิเคชันในมือถือ เลยลูกค้าจะได้รู้ นะฮะ ลูกค้าจะได้รู้ ลูกค้าจะได้รู้ว่า จริงๆแล้ว แอปลบแล้ววะ ผมได้ลบแอปไปแล้วนะครับมันหนักเครื่องเนี่ยมันเสียอย่างหนึ่งครับไอ้รุ่นเก่าเนี่ยมันเสียอย่างหนึ่งผมบอกเลยเสียมากๆคือมันหนักเครื่อง มันหนักไอ้แอปพลิเคชันเนี่ยมันหนักเครื่องในมือถือเรา ไวรัสกินโอ้โห แหลกครับไวรัสกินแหลกผมว่า1 ใน 100ต้องมีใครเจอไวรัสกินไอแอปพลิเคชันตัวนี้นะฮะ ต้องมีคนเจอ โอ้ เสื้อคู่ครับ ก็วันนี้นะครับอ้าวนี่เหลือตัวหนึ่ง ตัวนี้ นะครับ สมัยก่อนนะฮะไม่ใช่สมัยก่อนปัจจุบันก็ใช้นะครับของกรมทรัพย์ของทหารของนักธรณีฟิสิกส์นะครับ ผมใช้ไม่เป็นผมบอกเลยผมใช้ไม่เป็นผมมีอยู่2เครื่องวันนี้นะฮะผมมีอยู่2เครื่องแต่ผมใช้ไม่เป็น ถ้าใครอยากลองใช้นะฮะ มาเอาที่โจไปใช้ได้แต่หาสายไฟเองโจไม่มีสายไฟ
มีผ่อนเปล่า
<laughs> มีผ่อนเบา
มีตัวไหนให้ผ่อนเปล่า
เข้า อนุญาตนะฮะ เริ่มเห็นเลย
หลังไมค์ได้
โอ้ สวัสดีครับพี่เอก โอ้ยไม่ต้องผ่อนเลยพี่เอกอะ ถ้าเป็นพื้นที่ทรายนะแถวพี่เอกเจาะนะ โจไม่รู้ว่า ทรายตรงนั้นโอ้ทรายตรงนั้นมีน้ำตลอดไง ไม่ต้องใช้ก็ได้ของพี่เอกแต่จริงๆอ่ะโจแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ แนะนำเป็นตัวนี้ ถ้าเป็นพื้นที่หิน โซนหิน นี่ แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะฮะ ไอดู ADMT แป๊บนึงครับเสียงรบกวน เสียงดังครับ
ขอโทษขอใจเย็นนิดนึง พอดีมันเอาตู้ลงครับเดี๋ยวเสียงดังนิดนึงครับ
หันไปทางนู้นอะไรมาเป็น บอกกล้องหันไปทางนู้นอะไรมา
เพิ่งเอาตู้ลง
อ๋อโอเคครับโอเคอ่ะหันมาคุย
ไอ้ตัวทีเสียงดังนิดนึง
ครับผม ก็เดี๋ยวโจทักไปหลังไมค์นะครับ เรื่องเครื่องหาน้ำ ใครสนใจติดต่อโจมาได้นะครับหน้า Facebook หรือหลังไมค์ก็ได้ add ไลน์มาก็ได้นะครับเครื่องหาน้ำคือเราเอามาบอกกันมาเล่าต่อกันแค่นี้นะครับเดี๋ยว คลิปหน้าคลิปหลังถ้าโจมีเวลาได้ทำให้ ลูกค้าได้ชม ได้ดูคืออยากให้รู้ครับอยากให้ช่างเจาะได้รู้ว่าเอ้ยเครื่องหาน้ำตัวนี้เป็นแบบนี้นะเครื่องหาน้ำตัวนี้เป็นแบบนี้นะคือ ไม่ใช่ว่าเราจะปิดลูกค้าเราโพสอย่างเดียว ว่าเอ้ยเรามีเครื่องหาน้ำเรามีเครื่องหาน้ำแต่จริงๆใช้งานยังไงลูกค้ายังไม่รู้เลยนะฮะเราเอามาให้ลูกค้ารู้ก่อนดีกว่าว่าเครื่องหาน้ำเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง เห็นเหล็ก dowsing ไหม เหล็ก dowsing แตกต่างกันยังไงเหล็ก dowsing นี่ทุกคนต้องรู้จักนะฮะในช่างเจาะแต่ผมใช้ไม่เป็นเดินไม่เคยเข้านะครับเครื่อง dowsing ก็ใช้แต่ไอ้พวกนี้นะครับเครื่องหาน้ำพวกนี้นะฮะก็วันนี้โจขอลาก่อนสวัสดีครับ